กว่า 64 ปี บนเส้นทางประชาธิปไตยที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ดำเนินการทางการเมืองด้วยความรับผิดชอบตามอุดมการณ์ของพรรคโดยไม่แปรเปลี่ยนไม่ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองจะวิกฤตเพียงใดทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้มีชีวิตที่มีคุณภาพและสังคมไทยมีความเสมอภาคเป็นธรรม วิกฤตที่สำคัญของคนไทยก็คือความขัดแย้งทางสังคมครั้งที่รุนแรงและใหญ่ที่สุด โดยสืบเนื่องมาจากภาคการเมืองที่ล้มเหลว พรรคประชาธิปัตย์โดยการนำของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งได้รับการเลือกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยเสียงข้างมากตามวิถีทางประชาธิปไตยเข้ามาบริหารจัดการบ้านเมืองนำประชาชนเผชิญวิกฤตครั้งสำคัญนี้
244 นายมนชัย วิวัฒนาถ
นายพิสิทธิ์ครับ
245 นายมนชัย ชาติวัฒนสิริ
นายอภิสิทธิ์ครับ
246 นายมนตรี ปาน้อยนนท์
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
247 นายบรรพต ต้นธีระวงศ์
เห็นชอบนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
วันนี้ ประเทศของเราต้องมีความสามัคคี ผมขอยืนยันว่า ผมจะทำงานให้กับคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเลือกผม หรือไม่เลือกผม ไม่ว่าจะสนับสนุนผมหรือแม้แต่ต่อต้านผม ท่านจะเป็นใครก็ตามหากท่านไม่คิดร้ายต่อบ้านเมืองท่านไม่ใช่ศัตรูของผม และท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมจะต้องรับใช้อย่างเต็มความสามารถ
พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคการเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชนด้วยวิถีประชาธิปไตย ท่ามกลางวิกฤตความขัดแย้งระหว่างประชาชนคนไทย พรรคประชาธิปัตย์ได้ยึดหลักการเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างรับฟังทุกเสียงที่เรียกร้องโดยได้ทำทุกวิถีทาง หลีกเลี่ยงความสูญเสียและลดเงื่อนไขความขัดแย้งจนถึงที่สุดแต่การดำเนินการทั้งหมดก็ยึดหลักแยกแยะการกระทำที่รุนแรงและผิดกฎหมายออกจากผู้ร่วมชุมนุมทางการเมืองอย่างสงบตามรัฐธรรมนูญ และยึดแนวทางการหาทางออกจากวิกฤตโดยการหารือและเจรจา ทั้งต่อแกนนำผู้ชุมนุมร่วมกับองค์กรอิสระในฐานะคนกลาง และการใช้กลไกของรัฐสภาเพื่อหาทางออกอย่างสันติจากความขัดแย้งทางการเมือง
คำตอบทางการเมืองที่ผมอยากจะนำเสนอกับพี่น้องประชาชนในวันนี้ และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม เข้ามาช่วยกันแก้ไขให้กับบ้านเมือง ก็คือการที่จะสร้างกระบวนการการปรองดองขึ้นมา กระบวนการนี้ ผมได้สดับรับฟัง จากพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้ชุมนุม ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาคประชาชนประชาสังคมต่างๆรวมไปถึงการสดับรับฟังจากพี่น้องประชาชนคนธรรมดาที่ได้ถ่ายทอดปัญหาความเดือดร้อน ที่อาจจะเป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งในสังคมปัจจุบันอย่างครบถ้วน
ด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะบริหารบ้านเมืองด้วยหลักนิติธรรมและนิติรัฐของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หลังมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 27 แห่งประเทศไทยภายใต้นโยบายหลักของรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภา 4 ข้อ 1. ปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มีความมั่นคง ในการเป็นศูนย์รวมจิตใจและความรักสามัคคีของคนในชาติ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้เหนือความขัดแย้งทุกรูปแบบ พร้อมทั้งดำเนินการทุกวิถีทางอย่างจริงจังเพื่อป้องกันไม่ให้มีการล่วงละเมิดพระบรมเดชานุภาพ 2. สร้างความปรองดองสมานฉันท์ 3. ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ขยายตัวอย่างยั่งยืน และ 4. พัฒนาประชาธิปไตยและระบบการเมืองให้มีความมั่นคง ส่วนการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจภายใต้การนำของพรรคประชาธิปัตย์ได้ปฏิรูปเศรษฐกิจและสังคมโดยใช้มาตรการหลากหลายเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาและปรับโครงสร้างในระยะยาวเพื่อความยั่งยืนรวมทั้งบรรเทาผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก ไม่เว้นแม้แต่การเข้าไปเป็นตัวแทนระดับภูมิภาคในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโลก ด้วยการนำวิสัยทัศน์ที่แข็งแกร่งของนายกรัฐมนตรีไทย ต่อผู้นำโลกหลายประเทศ รวมถึงนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญด้านการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในสายตาชาวโลก ในขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้สนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อกำหนดทิศทางการแก้ไขปัญหาของประเทศและจัดทำนโยบายของพรรคด้วยการจัดสมัชชาประชาชน ซึ่งเป็นที่มาของการประกาศนโยบายวาระประชาชนอันเป็นรากฐานสำคัญของนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ในทุกด้าน มาตรการลดภาระค่าครองชีพประชาชน เช็คช่วยชาติ นโยบายด้านการศึกษา ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์มุ่งเน้นและสามารถทำให้เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน คือการสร้างโอกาสทางการเรียนรู้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ด้วยนโยบายเรียนฟรี 15 ปี ทั้งในระบบการเรียนปกติ รวมไปถึงการศึกษาสายวิชาชีพ และการดูแลผู้สูงอายุ โดยการมอบเบี้ยยังชีพ ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่สำคัญที่ดูแลผู้สูงอายุ ทั้งสองนโยบายถือได้ว่าเป็นคำสัญญาที่พรรคประชาธิปัตย์เคยให้ไว้กับประชาชน ก่อนจะมาเป็นผู้นำรัฐบาล ซึ่งวันนี้พรรคถือได้ว่าทำให้เกิดขึ้นจริงแล้ว สิ่งสำคัญที่รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยละเลย คือปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนของพี่น้องเกษตรกร เพื่อแก้ปัญหาเรื้อรังเกี่ยวกับการเอารัดเอาเปรียบจากนายทุน คือนโยบายการประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งเป็นการปฏิรูปการแก้ปัญหาการเกษตรครั้งสำคัญ